เดินรถได้เลย เบรกล้อตาย หัวเริ่มทิ่มแล้วครับ ลากมาแล้ว ล้อโอล้อสี่ล้อตายสี่ล้อเลยครับล้อเข้าหาเทรลเลอร์แล้วครับ เริ่มเข้าหาเทรลเลอร์แล้ว โอ้พอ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 โดนเทรลเลอร์แล้ว ผูกไปแล้วนะครับ นี่มานี่แล้วก็ มาที่หน้าวินครับ เรายังไม่ใช้รอกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอกช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับอ้าว วิน คันที่หนึ่งขยับแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับฉุย Hi-Winch ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำ Hi-Winch E-9500 fast7 มาใช้ดึงจริงอย่างหนักมากเรียกว่าโหดสุดๆนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านผู้ชม เป็นแฟนคลับแล้วก็ติดตามผลงานจากทางเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าการทดสอบเบรกรถล้อตายเนี่ยนะครับ เป็นการทดสอบวินที่ดีที่สุดก็คือทดสอบประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับซึ่งบางครั้งผู้นำเสนอคงจะบอกไม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบแบบนี้จึงเป็นข้อเท็จจริงที่สามารถที่จะไป ทดลองเองได้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2-3 จุดนะครับที่จะให้ท่านผู้ชม สังเกตในภาพนะครับก่อนที่จะมีการทดสอบจริงนะครับจุดที่หนึ่งก็คือตรงเชือกจะเห็นว่าเราใช้เชือกทบกัน2เส้นเพื่ออันนั้นคือเพื่อป้องกันเชือกขาดนะครับก็ถ้าขาดมันก็จะเสียหายนะครับ
Wow!
จุดที่2ก็คือเบลต์ที่เราผูกติดกัน2คันนะครับเพื่อจะได้ดึงทีเดียว2คัน ไปพร้อมๆกันนะครับเบรกล้อตายให้มันลากไปเลยครับ จุดที่3ก็คือ
Wow!
สังเกตล้อยางที่มันลากดำไปเลยนะครับบนดินเนี่ยนะครับ เป็นปื้ดไปเลยนะครับอันนั้นท่านผู้ชมจะต้องสังเกตนะครับ จุดสุดท้ายจุดที่5ก็คือให้สังเกตเสียงวินนะครับถ้าเสียงวินหมดแรงหรือหมดกำลังมันจะเหี่ยวนะครับถ้าเหี่ยวแล้วก็เสียงเหมือนทำท่าจะขาดใจนะครับให้ท่านผู้ชมที่ต้องการทดสอบแบบนี้ยกรีโมททันทีครับอย่ากดต่อนะครับอันนั้นจะเป็นการทำลายตัววินมากๆเลยครับ
Wow!
แต่ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะทดสอบวินของท่านตามในคลิปเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจะต้องรู้ประสิทธิภาพวินของท่านที่อยู่ในมือนะครับอันนี้ท่านจะต้องรู้ขนาดของมอเตอร์แรงดึงมอเตอร์ที่แท้จริงนะครับรวมทั้งความแข็งแรงของเกียร์จะต้องใหญ่พอเพียงนะครับเพราะว่าถ้ามอเตอร์ใหญ่แต่เกียร์เล็กเกียร์ก็รูดได้เหมือนกันครับ อีกจุดนึงคือเรื่องของระบบไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ของท่านจะต้องดีเพราะว่าการทดสอบแบบนี้ มอเตอร์ของวินจะดึงกำลังไฟของวินค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือเรื่องของสะพานไฟรีเลย์นะครับ ถ้ารีเลย์ประสิทธิภาพต่ำหรือคุณภาพต่ำแน่นอนครับสะพานไฟอาจจะไม่ได้นั่นเองครับ
ท่านผู้ชมยังครับยังไม่สะใจครับตอนนี้เราจะดึง2คันรวดเลยครับก็คือคันที่1ก็คือรถคันนี้นะครับ แล้วก็คันที่2คือรถกระบะ V-Cross นะครับ คันนี้ก็น่าจะมี2ตันนะครับเราผูกเชือกทบ2เส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ยังไม่สะใจ เดี๋ยวเรามาดูว่า2คันเนี่ยไอ้เจ้า fast 7มันจะมีพลังดึงพร้อมกันได้หรือไม่ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือหน้าตาเจ้า Hi-Winch E-9500 fast 7นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าตัววิน จะมีความใหญ่กว่าปกติกว่าในท้องตลาดค่อนข้างมากนะครับ ก็คือ ในรุ่นนี้เราขยายออปชั่นเกือบเต็มนะครับหมายถึงว่า ตัวขยายโลที่เราสร้างเองซึ่งทำเป็นงานกัด CNC ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหลังจากเราทดสอบความแรงกันแล้วเดี๋ยวไป ดูรายละเอียดหลังจากจบการทดสอบวินนะครับ การขยายโลแบบนี้จึงทำให้สามารถที่จะใส่เชือก 10 มิลนะครับน่าจะมี 55-60 เมตรนะครับหรือ 12 มิล 40 เมตรแต่ถ้า 12 มิลในตลาดก็มี 50-55 เมตรเลยทีเดียวครับแต่ทางเราก็มีตัวโลขนาดมาตรฐานของตระกูล E นะครับไม่ใช่เทียบกับในท้องตลาดนะครับ แต่ก็ยังเป็นวินใหญ่ที่เหมาะกับพวกสายโหดนะครับ สายโหดสายแบบต้องการเร็วๆแรงๆนะครับ แต่ทางเราก็ติดฝังไว้ในกันชนเดิม ของรถปีกนก standard นี่ครับเยอะมากครับหลายคันครับ ก็ไปโชว์ผลงานไปใช้งานจริงอ่ะ เรียกว่าความเร็วเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกันจากวินจาก ตีนเขาถึงยอดเขาเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ไปนั่งจิบกาแฟรอ แบบสบายๆเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับเราจำเป็นที่ต้องทบเชือกเป็น2เส้นนะครับเชือก10มิลนะครับ เพราะว่าถ้าเส้นเดียวนี่ขาดแน่นอนครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ ถ้าไฟ24โวลต์มีทะลุ 18,000 ปอนด์เลยทีเดียวครับ การทดสอบแบบนี้วินทั่วๆไปไม่แนะนำนะครับ
ท่านผู้ชม แฟนคลับ fast 7ฟังทางนี้ครับ ถึงเวลาที่เราจะทดสอบอีกรอบหนึ่งสำหรับเจ้า Hi-Winch fast 7นะครับ เราจะเบรกล้อตายนะครับไอ้เจ้ารถคันนี้ รถ คาริเบียนคันนี้นะครับหนักประมาณ2 ตัน 2นะครับ แล้วก็ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงกระบะไอ้คันสีส้มๆข้างหลังเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราทบเชือกเป็น2เส้นนะครับไม่ได้ใช้ลอกนะครับไม่ใช่ใช้ลอกเอามาดูใกล้ๆเชือกเนี่ยครับ เชือกนี้ยังใหม่แล้ว10 มิลครับ10 มิลเราใช้2เส้น เพราะว่ากันเชือกขาดนะครับ10 มิลรวมกันก็กลายเป็น20 มิลเรามาดูกันว่า มันจะขาดหรือไม่ครับแต่ก่อนเราจะ test แรงดึงเรามาดูความเร็วในการเก็บเชือกเปล่า ของไอ้เจ้า fast 7ซึ่งผมใช้แข่งเองนะครับตามมาดูครับ เห็นว่าเราผูกติดกัน2เส้นนะครับเราไม่ได้ใช้ลอกนะครับ นะเดี๋ยวเราจะเก็บเชือกเข้าไปก่อนนะครับอ่ะเก็บเชือกดูความเร็วครับ โอเค ตัวนี้เป็นไฟ 24 โวลต์นะครับ นะ fast 7 24 โวลต์ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวเลขเรามันเขียนสติกเกอร์มาแค่ E 9500 นะครับ มอเตอร์ 12 โวลต์แต่จ่ายไฟ 24 นะครับ มอเตอร์ถ้าคุณภาพไม่สูงจริงอย่าทำแบบนี้นะครับ มันเป็นคุณภาพเฉพาะนะครับ นะ Hi-Winch จะไม่มองที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ นะมันจะต่างกับยี่ห้อทั่วไปก็คือตัวเลขยิ่งเยอะ แล้วได้ราคาไม่สูงเนี่ยไม่ใช่ครับของ Hi-Winch ไม่มองครับมองดูความยาวมอเตอร์ครับแล้วก็โลขยายตัวนี้นะครับ12 มิลเนี่ยก็ได้ 40 ถึง 50 เมตรนะถ้าของ Hi-Winch ก็ได้ 40 เมตรถ้าเชือกในตลาดก็ได้ 55 นะครับ ส่วนในนี้เป็นระบบฟรีลม นะคันเกียร์โยกนี้เป็นระบบเดิมนี่เราไม่ใช้นะครับล็อกตายไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟรีลมก่อนครับ จะเห็นว่า เชือกเราทบกันนะครับ ปลายสาย เดี๋ยวเราจะไปดึงต้นไม้ตรงโน้นนะครับตอนนี้ล็อกอยู่ลองดึงดู ล็อกนะครับ ไม่ไปดึงไม่ไปทีนี้ฟรี ฟืดโอ้โหอย่างง่ายเลยครับเบาวิวเลยเชือกนี่หย่อนตรงเตงไปเลยครับ ไปหาหลักโน่นที่อยู่อันไกลโน่นนะครับ พาวเพอไม่มีเลยครับยกเกียร์ลงเลยเดี๋ยวจะเบรกล้อตายด้วยวินนะครับ โน่นเชือกเราเตรียมไปเกาะที่โน่นครับเดี๋ยวเราจะเดินรถไปตรงเทเลอร์นั่นนะครับเทเลอร์ตรงนั้น เดินวินมา ไม่ได้ติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเดินรถมาใกล้ๆก่อน อันนี้ยังไม่ได้เบรกรถนะครับเราเดินรถมาใกล้ๆก่อน เชือกเรายิงไปที่นู่นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเข็นรถสีฟ้า ออกไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยว เชือกจะไปเกี่ยวรถเข้า นะ ตอนนี้ตั้งท่าแป๊บหนึ่งครับ ต่อไม้เราอยู่ตรงนี้นะครับหลักวินเราครับ คันนี้ลองดูแล้วครับ สบายมากเอาอยู่ครับ แบตเตอรี่ 26 โวลต์นะครับ ไม่เต็มนะครับปกติแล้วเนี่ย ไฟตรงนี้ต้อง 28 ถึง 29 นะครับเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ตอนนี้ไฟไม่เต็ม แต่เราจะลองดูครับว่าไอ้ที่ไม่เต็มเนี่ยมันดึงไหวไหมนะครับ เดินรถได้เลยเบรกล้อตายหัวเริ่มทิ่มแล้วครับ ลากมาแล้ว ล้อโอล้อสี่ล้อตายสี่ล้อเลยครับล้อเข้าหาเทรลเลอร์แล้วครับ เริ่มเข้าหาเทรลเลอร์แล้ว โอ้พอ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 โดนเทรลเลอร์แล้ว นี่ล้อที่หนึ่งนะครับด้านหน้า แล้วก็ล้อที่สองขุดมาเลยครับ นะขุดมาเลย ล้อที่ สาม ด้านหลังนะครับ ลากไป แล้วก็ล้อที่สี่ ลากไปประมาณเมตรหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องถอยแล้ว ตอนนี้ เอาใหม่ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับก็ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกนะครับ
ท่านผู้ชมยังครับยังไม่สะใจครับตอนนี้เราจะดึง2คันรวดเลยครับก็คือคันที่1ก็คือรถคันนี้นะครับ แล้วก็คันที่2คือรถกระบะ V-Cross นะครับ คันนี้ก็น่าจะมี2ตันนะครับ เราผูกเชือกทบ2เส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ยังไม่สะใจ เดี๋ยวเรามาดูว่า2คันเนี่ยไอ้เจ้า fast7มันจะมีพลังดึงพร้อมกันได้หรือไม่ครับสักครู่ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับตัว Hi-Winch fast7 นะครับเป็นมอเตอร์ใหญ่เกียร์ใหญ่มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับเพราะว่าเราระบุสเปคที่สูงมาจากโรงงานเลยดังนั้น ลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องไป เปลี่ยนมอเตอร์เพื่อให้มันแรงขึ้นหรือเร็วขึ้นนะไม่จำเป็นครับเพราะมันใหญ่อยู่แล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับวินบ้านเราเนี่ยนะครับมันจะมอเตอร์เล็กก็คือเป็นวิน เทียมซะแรงดึงมีแต่ตัวเลขซะส่วนใหญ่ประมาณ 90% แม้แต่วินล็อกเราเองเราก็ทดสอบแบบนี้นะครับมอเตอร์เล็กๆเนี่ยนะครับ มันก็ยังลากได้ครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณ3เมตรถ้าไฟดีๆนะครับ การทดสอบแบบนี้ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่าวินของท่านเป็นวินแท้หรือวินเทียมอย่าทำนะครับหรือถ้าทำก็อย่ากดแช่ครับก็คือยกรีโมททันทีถ้าไม่ขยับนะครับเพราะนั่นคือการทำลายตัววินนั่นเองครับ
ไปแล้วนะครับ นี่มานี่แล้วก็ มาที่หน้าวินครับเรายังไม่ใช้ลอกเหมือนเดิมนะครับไม่มีลอกช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงข้างหลังเรียบร้อยเก็บเชือกเปล่าเข้าไปก่อน ให้ตึงก่อน อ้าว นี่ พร้อมแล้วครับ พร้อมที่ดึงแล้วนะครับ อ้าว วิน คันที่หนึ่งขยับแล้วคันที่สองตาม โอ้ยสี่ล้อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายล้อก่อนอ้าววิน เอาเลยโอ้โหท่านผู้ชมเป็นไง โอ้โหสองคันรวด เดี๋ยวเสียงวินยังดีอยู่เลยครับท่านผู้ชม เรามาดูครับเนี่ยยังเก็บเสียงยังอร่อยอยู่เลยครับ โอ้ล้อตายยาวเลยครับ โอ้โห โอ้ย เอาพอก่อนพอก่อน เสียงแจ๋วจริงๆนี่ท่านผู้ชมเป็นยังไง สะใจพอหรือยังครับนี่ล้อหน้าของรถกระบะนะครับคันที่หนึ่ง คันที่สอง ล้อที่สองนะครับ นี่ลากจากนี่มาเลยครับ แล้วก็ ล้ออีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้โห <laughs> มี2 เมตรครับ นี่ร่องรอยครับสี่ล้อพร้อมกันทุกล้อ เจ๋งจริงๆครับ fast7 ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ
ท่านผู้ชมครับมอเตอร์เดี่ยวแบบนี้นะครับและดึงได้ขนาดนี้นะครับถึงแม้มันจะ ดินมันจะถึงก็ไม่แห้งก็มากเนี่ยนะครับแต่ผมรับรองเลยครับว่า ถ้าท่านอยากรู้รับรองว่า ทำลายวินอย่างแน่นอนครับที่เป็นวินมอเตอร์เดี่ยวสไตล์แบบนี้เส้นทางแบบนี้เบรกขนาดนี้ จะต้อง2มอเตอร์ขึ้นไปนะครับ2มอเตอร์เองก็ต้องทดสอบแบบนี้นะครับเพราะว่า เราจะรู้พละกำลังที่แท้จริงว่าเราไปเจอสถานการณ์หนักๆและ2มอเตอร์เนี่ยนะครับราคาค่อนข้างสูงดังนั้นจำเป็นต้องทดสอบแบบนี้เท่านั้นครับ คำถามแล้วรุ่นอื่นๆของ Hi-Winch ทดสอบแบบนี้ได้หรือไม่ครับได้นะครับแต่ต้องเป็น fast7 fast8 ขึ้นไปครับ ท่านผู้ชมครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะรีวิวเรื่องตัว Hi-Winch fast7 นะครับว่าได้อุปกรณ์อะไรไปบ้าง มอเตอร์ใหญ่ขนาดไหนนะครับเกียร์ใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ได้ของอะไรบ้างนะครับที่มากับตัววินนะครับแล้วสามารถที่จะอัปเกรดอะไรได้บ้างที่นอกเหนือจากวินเดิมๆนะครับเราสามารถที่อัปเกรดเพื่อการแข่งขันได้มากมายก่ายกองนะจนถึงขยับเป็น2มอเตอร์ได้เลยทีเดียวครับเพราะว่าเกียร์ตัวนี้ใหญ่มากครับยังไงก็ไม่ระเบิดครับถึงแม้ว่าจะใส่2มอเตอร์เข้าไปในรุ่นนี้นะครับแต่ เกียร์ในตลาดไม่ต้อง2มอเตอร์ครับมอเตอร์เดี่ยวเข้าไปเนี่ย พังแล้วครับเพราะว่าเกียร์ไม่ใหญ่พอนั่นเองครับ